สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมูลการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินไทยนะ คือฟังข่าวในช่องหนึ่งนะครับเขาพูดถึงว่าขณะนี้หนี้สินนะของคน Gen Y Gen Z เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น เพิ่มสูงขึ้น เพราะอะไร หนึ่งในนั้นนะครับก็คือ เอามาลงทุน นะหรือว่า อาจจะเอามาบริโภคมากินใช้ เพราะว่าคน Gen Y Gen Z นะครับนะ ก็เรียกว่าเป็นคนสมัยใหม่นะอย่างคนรุ่นผมเรียกว่า Gen X Gen X ก็เป็นคน เตรียมจะเป็นรุ่นเก่านะครับนะอีกไม่กี่ปีนะคนที่รุ่นแก่ที่สุดของ Gen X คือรุ่นผมเนี่ยก็จะเกษียณละอีกประมาณสักห้าปีสิบปี เพราะฉะนั้นคน Gen Y Gen Z เนี่ยก็ถือเป็นคนรุ่นใหม่กว่านะอายุประมาณสัก ช่วง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีนะคน Gen Y Gen Z นะ และสิ่งหนึ่งที่เกิดปรากฏก็คือหนี้สินเนี่ยเยอะ และเงินออมเนี่ยนะครับ ก็ไม่เยอะ นะฮะงั้นวันนี้จึงมาชวนคุยว่าวินัยทางการเงิน นะครับของคนยุคนี้มีไหม นะ ก็ต้องบอกว่าคนยุคนี้นะครับ เขาอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งนะเขาจะไม่ออมเป็นเงินสดนะเขาจะไม่ออมเป็น พวกอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินนะเขาอาจจะไปทำการลงทุนอะไรในบางอย่าง โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ทางการเงิน นะอย่างเช่นหุ้น นะอย่างเช่น กองทุนนะพวกกองทุนรวมนะหรืออะไรต่างๆสิ่งนี้นะครับจึง มาชวนคุยนะครับให้เห็นนะว่าเงินออมและการลงทุนเนี่ยนะยังมีความสำคัญอยู่นะครับ แต่ผมก็เห็นนักวิเคราะห์นะในทางตะวันตกบางท่านเขาก็บอกว่าถ้าอยากรวยเนี่ยนะจะต้อง ไม่เก็บเงิน <laughs> เขาจะให้คุณเนี่ยเอาเงินมาลงทุนทั้งหมด เพราะบอกคนรวยเนี่ยจะต้องลงทุนนะคนรวยนี่เก็บแต่เงินเนี่ยไม่ได้นะ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนรุ่นใหม่นะครับคนรุ่น Gen Y Gen Z เนี่ยนะซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่กว่าคนรุ่น Baby Boom กับคนรุ่น Gen X นะซึ่งคนรุ่น Baby Boom กับ Gen X เนี่ยอาจจะมีเงินออมนะออมแบบโบราณหน่อยนะอาจจะออมเงินสดนะออมไอ้พวกสลากออมสินนะออมพันธบัตรรัฐบาลออมทองคำอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่คนรุ่นใหม่จะไม่สนใจเรื่องพวกนี้นะเขาจะไปสนใจเรื่องของหุ้น ก็ได้ยินข่าวมาหลายปีนะครับว่าคนรุ่น Gen Y Gen Z เนี่ยนะบางทีจบมาใหม่ๆเล่นหุ้นนะกล้าเสี่ยงในการเล่นหุ้น เพราะรวยเร็ว นะเหมือนกับ ใจพร้อมเสี่ยงนะจะด้วยอายุยังน้อยนะครับเสี่ยงแล้วพอมันพลาดก็คิดว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรมีหนี้สินเดี๋ยวก็เคลียร์เดี๋ยวย้อนกลับมาได้ ก็ทำให้มีเงินเก็บเงินออมเนี่ยลดน้อยลงนะกว่าคนรุ่นก่อนๆ คือคนรุ่นคนรุ่นก่อนๆเนี่ยนะเวลาเรียนหนังสือจบมานะเวลาจะซื้อรถซื้อบ้านเนี่ยนะครับนะต้องอย่างน้อยทำงานไป ห้า ปี สิบ ปีนะนะถึงจะกล้าไปกู้หนี้ยืมสินนะไปใช้สินเชื่อในการซื้อบ้านซื้อรถยนต์ แต่ดูเหมือนว่าคนรุ่นใหม่นะครับ จะใจถึงกว่านะในการที่ไปสร้างหนี้สิน บางคนนี้กล้านะครับอายุน้อยๆนะเพิ่งจบมาเนี่ยนะขาดประสบการณ์การทำงานสามารถกู้ยืมเงินนะครับไปลงทุนทำธุรกิจเลยนะครับ อาจจะสร้างแพลตฟอร์มของตัวเองนะทำเป็นสตาร์ทอัพ แต่ก็มีไม่น้อยนะครับที่เจ๊งนะไปต่อไม่ไหว ไปต่อไม่ได้มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับจึงทำให้มองเห็นว่า คนสมัยนี้กล้าเสี่ยง บางทีไปเล่นหุ้นนะครับนะทุ่มลงไปเล่นหุ้น บางคนกล้าเล่นเล่นอนุพันธ์นะอย่างผมนี่ไม่กล้าเล่นอนุพันธ์นะหุ้นนี่ก็ยังดูแล้วยังไม่ค่อยถูกใจนะเพราะว่ายิ่งหลังๆนี่หุ้นมัน decoupling คือมันแยกห่างออกจากเศรษฐกิจที่แท้จริง ผมเป็นคนชอบมองจากเหตุสู่ผลมองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้าน ผมยังชอบมองอะไรที่เป็นพื้นฐานมากกว่า ที่สัมพันธ์กับพื้นฐานนะเหตุปัจจัยพื้นฐานจริงๆนะเลยบางทีดูหุ้นแล้วต้องบอกตรงว่ามึนงงเหมือนกันนะครับ ว่าไปทิศทางอย่างไรเฮ้ยมันเกิดงี้ขึ้นได้อย่างไรโดยเฉพาะหลังๆนะครับได้รับการแทรกแซงนะครับจากบรรดาธนาคารกลางทั่วโลกนะที่พยายามโอบอุ้มนะครับในตลาดทุนตลาดหุ้นนะทำให้การขึ้นลงของมันเนี่ยบางทีเซอร์ไพรส์นะครับแปลกประหลาดใจเฮ้ยมันขึ้นได้ยังไงนะเหตุปัจจัยพื้นฐานมันดูแล้วไม่ใช่พอยิ่งติดตามมากขึ้นมากขึ้นว่าอ๋อนักลงทุนในตลาดหุ้นต้องมองไว้ข้างหน้านะสามเดือนหกเดือนเก้าเดือนเขาบอกว่าเศรษฐกิจจะฟื้นจะดีขึ้นเขาจึงไปซื้อดักรอไว้ไอ้เรามองก็เอ๊ะมัน <laughs> ทำไมเรามองไม่เหมือนเขาผมมองว่าอีกสามเดือนหกเดือนเก้าเดือนมันยังไม่น่าจะดีขึ้นนะผมจึงบอกว่ามัน decoupling นะครับออกจากพื้นฐานที่ผมมองนะผมจะบอกผมไม่ใช่กูรูในเรื่องของตลาดทุนตลาดหุ้นนะผมก็มองพื้นๆนี่แหละมองแบบคนธรรมดาสามัญทั่วๆไปนั้นผมจึงไม่จัดลงไปเล่นหุ้นนะผมจะออมแบบคนโบราณชนิดหนึ่งนะคือออมเงินสดออมทองคำออมที่ดินเพาะปลูกหรือออมพันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือว่าออมอะไรที่มันปลอดภัยนะอย่างคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับนะผมเคยพูดในหมู่เพื่อนเหมือนกันนะว่าเออนะมันน่าจะเป็นเทรนด์ใหม่แนวโน้มใหม่นะ แต่ก็ยังไม่ได้สนใจลงไปเล่นนะครับ เพราะดูแล้วเนี่ยผมก็มองว่าธนาคารกลางเนี่ยเขาจะปล่อยให้เอกชนทำคริปโตเคอเรนซีออกมาเรื่อยๆเหรอ แล้วมันควบคุมไม่ได้ แล้วสุดท้ายเราก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับสุดท้ายเงินดิจิตอลเนี่ยอย่างดิจิตอลหยวนเนี่ยก็เป็นตัวอย่างว่าธนาคารกลางของจีนน่ะลงมาควบคุม หรือว่าริบ้าเวอร์ชันใหม่ นะซึ่งเดิมเนี่ยนะครับเอกชนอย่าง Facebook นะก็ กลุ่มพันธมิตรนะจะออกเนี่ยแต่ตอนหลังก็ ธนาคารกลาง Federal Reserve ของสหรัฐก็จับจ้องดูอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นี่เราต้องทราบอยู่นะครับว่า มันจะรอดพ้นนะครับจากการกำกับดูแลของธนาคารกลางไม่ได้นะครับ ถ้าทุกวันนี้ยังใช้ระบบเศรษฐกิจการเงินแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมจึงมองไปที่อะไรที่แบบโบราณโบราณ นะอะไรที่ผมมองที่พื้นฐาน เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับนะจึงมีการออมเงินนะไม่เหมือนคนรุ่นเก่าอย่างรุ่นผมนะรุ่น Gen X หรือ Baby Boom มีความกล้านะครับในการเสี่ยงการลงทุน บางคนไม่มีเงินสดไม่เก็บเงินไม่ไม่เก็บเงินสดไม่ออมเงิน นะบางทีไม่มีเงินนะเดือนทนเดือน นะหรือว่าอาจจะมีสักเดือนสองเดือนพอเจอโควิด สิบเก้า เห็นไหมครับบางทีก็ปรับตัวไม่ได้ แต่บางคนไปออมในรูปแบบอื่นไง นะไปเปิดพอร์ตนะเล่นหุ้น นะครับหรือว่าไปเล่นพวกเรื่องตราสารหนี้นะหรือว่าไปเล่นอะไรที่มันเสี่ยงมากกว่าอนุพันธ์ นะบางคนก็ไปเล่นคริปโตเคอเรนซีนะครับบิตคอยน์เงี้ยเป็นต้น นะเพราะว่ากะว่า จะรวยเร็วนะเพราะมีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีดิจิตอลเยอะนะคนรุ่น Gen Y Gen Z แต่สิ่งที่เกิดปรากฏก็คือข้อมูลนะครับที่เขาออกมาคือว่าหนี้สินรุ่น Gen Y Gen Z นี่เยอะนะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเงินออมไม่มี นะเงินสดนะเงินออมเนี่ยนี่อยู่ในบัญชีธนาคารเงินสดเนี่ยไม่ค่อยมี นะแต่ว่าหนี้สินเยอะ ก็แปลว่าเขาไม่ลงทุนนั่นเอง แต่สิ่งที่ผมจะเล่าสู่กันฟังให้เห็นก็คือว่า ผลิตภัณฑ์นะครับของคนรุ่น Gen Y Gen Z ที่ไปลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นผลิตภัณฑ์ของ ระบบการเงินปัจจุบัน มันเป็นผลิตภัณฑ์ของสถาบันการเงินแล้วก็ธนาคารพาณิชย์นะครับ นะซึ่งมันใช้ เขาเรียกว่าเบสหรือฐาน นะของระบบเศรษฐกิจการเงินในปัจจุบันเนี่ย ที่เรียกว่าระบบการเงินแบบใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมาคือว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่อิงอยู่กับการใช้สินเชื่อเหล่านี้แหละครับ แล้วมันโยงถึงกันเป็น network เป็นเครือข่ายเป็นโดมิโนนะ มันสิ่งที่ผมพูดให้ฟังก็คือว่า มันเหมือนกับบ้านเรือนคอนโด นะครับ บ้านเดี่ยวนะ ทาวน์เฮาส์นะ บ้านคู่แฝด นะ มันตั้งอยู่บนแผ่นดินเดียวกันน่ะ นึกภาพไหมครับ บนแผ่นเดียวกันคือมันตั้งอยู่บนระบบ เศรษฐกิจการเงินน่ะที่ใช้ระบบธนาคารกลางน่ะใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมา debt based system มันตั้งอยู่บนระบบเดียวกันน่ะผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ หุ้น นะ ตราสารหนี้เอกชนนะหุ้นกู้ corporate bond นะครับพันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือกองทุนรวมต่างๆนะหรือว่าอนุพันธ์เนี่ยมันตั้งอยู่บนแผ่นดินเดียวกันเนี่ย ก็คือเป็นแผ่นดินของระบบ เศรษฐกิจการเงินในปัจจุบันเนี่ยระบบทุนนิยมบริโภคนิยมแล้วก็การใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงิน debt based system อ่ะ แล้วเวลาแผ่นดินมันไหวเนี่ยมันไปถึงกันหมดนะ ก็แล้วแต่ท่านพิจารณานะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังนะว่าสิ่งที่ผมมองเห็นเห็นแบบนี้ นะแต่ว่าผมเป็นคน รุ่นเก่าหน่อยนะชอบเก็บเงินที่มัน ออกนอกมาจากระบบนิดหน่อยนึง นะ เพราะผมมองไปที่พื้นฐานปัจจัยสี่เป็นสำคัญ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค การพึ่งพาตนเองได้หลักเศรษฐกิจพอเพียงซะมากกว่า นะ นั้นวินัยทางการเงินของคนยุคนี้มีไหมเขาก็จะบอกไม่มีก็ไม่เชิงแต่เขาไม่ได้เก็บในรูปเงินสดหรือเงินออมนะครับหรือว่าเก็บเป็นทองคำแต่เขาไปเก็บในรูปของผลิตภัณฑ์ทางการเงิน หุ้น หุ้นกู้นะหรือว่าไอ้ตราสารหนี้ต่างๆยิ่งหลังๆออกรูปแบบและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมากมาย นะไปเอาหนี้มาขายนะไปเอาหนี้อสังหาอะไรมาผูกกันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วมาขายแต่มันตั้งอยู่บนแผ่นดินเดียวกันน่ะแผ่นดินของระบบเศรษฐกิจการเงินปัจจุบันน่ะ เวลามันไหวมันไหวใกล้เคียงพร้อมๆกัน นะมันก็จะเสียหายมากน้อยมันก็ดึงกันเป็นเครือข่ายเป็นระบบนั่นเอง นะ นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่สำคัญที่สุดล่ะ นะที่ผมกำลังจะชวนคุยว่าอะไรที่สำคัญที่สุดล่ะ นอกจากเรื่องของเงินออมและการลงทุน สติปัญญานั่นเองนะว่าเราจะลงทุนอะไรลงทุนมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเรามองเห็นความเสี่ยงแบบนี้ไหมเรามองเห็นไหมว่าสิ่งที่เราไปลงทุนเนี่ยมันอยู่บนแผ่นดินเดียวกันอยู่บนเครือข่ายนะครับ network ที่เชื่อมถึงกันเวลามันไหวก็ไหวพร้อมกัน เราควรจะมีการกระจายความเสี่ยงนะครับในจุดต่างๆที่อยู่อยู่บนคนละแผ่น นะครับของไอ้เปลือกโลกนะไอ้เปลือกโลกของระบบเศรษฐกิจการเงินแบบนี้หรือเปล่า อย่างที่ดินเพาะปลูกอย่างเงี้ยก็แปลว่าเรามีอิสระออกมาจากไอ้แผ่นของผลิตภัณฑ์นะของเศรษฐกิจการเงินปัจจุบัน นะครับนะหรือว่าไอ้สินทรัพย์ที่แท้จริงอ่ะไอ้ที่อยู่อาศัยเนี่ยนี่เราไม่ต้องไป เก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์อ่ะ นะหรือว่าไอ้พวกทองคำอ่ะนะที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินชัวรันน่ะนะครับป้องกันเรานะในกรณีที่ ระบบไอ้เศรษฐกิจการเงินมันเสียศูนย์อย่างเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรามองนะครับนะผมนึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติปัญญานะครับ ว่าสติปัญญาเรามองเห็นไหมว่าทั้งหมดที่เราลงทุนเนี่ยมันอยู่ที่แผ่น เปลือกโลกเดียวกัน หรือมันกระจายคนละเปลือกโลก เวลามันเกิดแผ่นดินไหวนะการไร้เสถียรภาพในระบบเศรษฐกิจการเงิน มันยังพอมีทางหนีทีไร่นะครับ แต่เกิดมันอยู่ทั้งหมดมันอยู่บนแผ่นเปลือกโลกเดียวกันเวลามันไหว มันไหวที่แผ่นเปลือกโลกแผ่นนั้นเนี่ยมันก็ดึงกันนะครับเสียหายไปทั้งหมด นะโอเคนะครับนะจึงมาเล่าภาพให้เห็น ว่าวินัยทางการเงินการคลังเนี่ยก็ควรมีเงินเก็บเงินออม แล้วควรมีการลงทุนนะ แต่ว่าจะเก็บออมลงทุนแบบไหนเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือสติปัญญาของเรา จะต้องมองเห็นนะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราไปลง สินทรัพย์ที่เราไปลงเนี่ยมันมีการกระจายความเสี่ยง diversify ไว้ดีนะฮะไม่ใช่บอกกระจายความเสี่ยงนี่ก็บางคนไปลงหุ้นไปลงตราสารหนี้เอกชนไปลงพันธบัตรรัฐบาลไปลงอนุพันธ์ทั้งหมดเป็นผลิตภัณฑ์เดียวกันอยู่บนแผ่น แผ่นของเปลือกโลกเดียวกันที่เวลามันไหวก็ไหว ทั่วถึงกันทั้งระบบ อย่างนี้มันก็ไม่ได้ไปป้องกันความเสี่ยงอะไรนะเพราะว่าสุดท้ายดึงกันไปดึงกันมาคราวนี้ก็ เสียหายหมดอ่ะเพราะมันตั้งอยู่บนแผ่น เดียวกัน เวลามันไหวก็ไหว ทั่วถึงกันนั่นเอง เห็นภาพนะครับนะจึงเล่าสู่กันฟังนะ เราก็ไปพินิจพิจารณาดูนะสิ่งนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติปัญญาเรา มีการกระจายจริงๆต้องกระจายไปใน อะไรนะเขาเรียกสินทรัพย์ที่แท้จริงอ่ะ นะเช่นเรื่องที่ดินเพาะปลูกอาหารการกิน นะหรือว่าในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะที่เราไม่ต้องไปเสียค่าเช่า ไม่ต้องไปเสียอะไรต่างๆนะเพราะว่าต่อไปถ้ามันเกิดวิกฤต global Great Depression จริงๆเนี่ย นะครับเศรษฐกิจ โลกมันหดตัว จี ดี พี หดตัว aggregate demand อุปสงค์มวลรวมมันหดตัวเนี่ย นะมันรายได้ที่เราจะหาหาได้ไม่เท่าเดิม นะเราจะ balance ไอ้ไอ้ตัวรายจ่ายเราได้อย่างไร ก็ต้องอยู่กับทรัพย์สินที่แท้จริง ปัจจัยสี่อาหารการกินที่อยู่อาศัย นะครับ ส่วนทรัพย์สินที่แท้จริงอย่างหนึ่งคืออย่างทองคำมันเป็น insurance มันเป็นตัวปกป้องเรานะครับนะให้สินทรัพย์เรามัน store wealth หรือว่าเก็บมูลค่าที่แท้จริงของมันนั่นเอง ไม่ได้แปลว่าเรารวยขึ้นนะครับ แต่ไม่ทำให้เราจนลง เพราะว่ามันมีการ สูญเสียมูลค่าของเงินกระดาษนั่นเองนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ สนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ